เริ่มต้นการสรุปประเด็นทองคำนะครับนักลงทุนประจำเช้าวันที่ หก เดือนพฤศจิกายนนะครับ เริ่มต้นกันที่กรอบตัวเล็กๆก่อนเลยนะครับ กรอบเล็กๆในที่นี้หมายความว่าใครก็ตามที่รับความเสี่ยงได้ แล้วก็ต้องการเข้าออเดอร์อย่างไวเลย แต่ผมก็ได้เรียนแจ้งอย่างตรงไปตรงมาแล้วนะครับว่ามันยังเป็นอะไรที่มีความเสี่ยงนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่เราควรจะเทรดจริงๆ ก็เป็นการ buy สั้นที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม ส่วนจุดในการทำกำไรนั้นนักลงทุนจะปิดตรงไหนก็ได้บริเวณด้านบนตรงนี้ เนื่องจากว่าเราตรวจสอบแล้วทองคำเทขายในครั้งนี้เป็นเพียงการเทขายทำกำไร ดังนั้นการย้อนกลับสามารถย้อนได้ ไม่ว่าจะเป็นยอดตรงนี้กึ่งกลางระยะสั้น หรือว่าจะเป็นแถวๆประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกจุดหกหนึ่ง ก็สามารถย้อนได้ด้วยครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแท่งไปแล้วราคาทองคำมันไหลต่อแล้วคุณครับ มันมีความเสี่ยงจะลากนักลงทุนลงไปได้ถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดจุดเก้าสี่ เลยทีเดียว บางท่านถามไปอีกว่า เอ๊ะ คุณจะเททำกำไรนี่มันจะแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ คำว่าเททำกำไรเนี่ยไม่ได้มีข้อกำหนดตายตัวนะครับ ว่าจะต้องเทแค่แป๊บเดียวระยะสั้นๆ บางครั้งเนี่ยสามารถลงต่อ สอง แท่ง สาม แท่งได้ลึกๆเลยนะครับ จนนักลงทุนตกใจ แล้วก็ต้องคัดไม้ buy ทิ้งไปเลย โดยเฉพาะคนที่ overtrade สุดท้ายกราฟก็ย้อนกลับขึ้นมาอยู่ที่ด้านบนอยู่ดีครับทุกท่าน ต้องคุยกันด้วยหลักเหตุและผลนะครับว่ามันมีประเด็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งตรวจสอบแล้วจากการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นดอลลาร์ยิวสิบปีไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ดังนั้นใครจะใช้กรอบเทรดสั้นตรงนี้แนะนำว่า เทรดแบบว่าเบาๆสบายๆนะครับนักลงทุนครับ เอาหลอกน้อยๆก่อนแค่นั้นก็เพียงพอแล้วครับ คุณแล้วผม sell ได้ไหมฮะ พอดีผมไม่อยากจะ buy เลยครับ ผมคิดว่าทองเนี่ยมันน่าจะลงไปลึกๆแล้วครับ sell เหรอครับ อืม sell นี่ยังไม่อยู่ในมุมมองของผมจริงๆนะ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็รอเด้งขึ้นไปใกล้ๆกับ หนึ่งเก้าเก้าหก หรือไม่ก็ย่อตรงนี้หน่อยค่อยพิจารณา sell แล้วกัน แต่ถ้าถามว่าส่วนตัวผม sell ไหมผมคงจะไม่ sell ด้วย เนื่องจากว่ายังไม่มีพื้นฐานเข้ามาสนับสนุนครับ จุดราคาเดี๋ยวมันก็พอ sell ได้ แต่คุณควรจะต้องมีอะไรที่เป็นตัวค้ำประกันให้ผมหน่อย ว่าถ้าผม sell แล้วเนี่ยผมจะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าการกด sell ไปทางเทคนิคอาจจะได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆข่าวมาแล้วผมโดนลากขึ้นไปเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะต้องไปแก้ไม้ยังไง ถ้าเวลาถ้าผมไปกด sell เอาไว้นะครับ ยังไงขอให้พิจารณาแบบนี้นะพี่นะ อ่ะนักจุดครับสำหรับขา buy ใครเข้าใจตรงกันขอเลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวนะครับสำหรับกรอบสั้นๆ ต่อมามาดูกันที่กรอบหลักในการเทรดรายวัน ซึ่งจะมีความ safe zone ปลอดภัยมากที่สุดครับปุ๊บนักจุดครับ ขอนิดเดียวนิดเดียวทุกท่านก่อนจะไปกรอบใหญ่ ใครอยู่กับเรานะครับ ตอนนี้อยู่กับเราประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ กว่าท่านเลยนะครับ ฝากนักลงทุนครับ ช่วยกันกดไลค์ช่วยกันกดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทาง Multi Brand Group นิดหนึ่งนะครับ พอดีเดี๋ยวทางสปอนเซอร์เขาจะว่าผมเอา มาไลฟ์แต่เช้าเลยคุณอ่ะคนดูอาจจะยังเยอะเหมือนเดิมนะ แต่ว่ายอดไลค์ยอดแชร์มันหายไป ยังไงรบกวนด้วยนะพี่ๆนะ ขอบคุณครับ มา มาดูกันที่กรอบใหญ่กัน กรอบใหญ่ทองคำนะครับนักลงทุนครับ สมมุติว่าเกิดการเทขายทำกำไรอย่างหนักหน่วงจริงๆนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ไม่ได้มีกำลัง sell ขนาดนั้นหรอก แต่เผื่อเอาไว้ ถ้าเกิดการเทขายกำไรกำลังฝั่งขา sell อย่างหนักหน่วง ให้ลุ้นเป้านี้เลย เป้าในการลงแบบลึกจริงๆ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งจุดหกห้า กับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งจุดเก้าสาม ระยะความห่างของชั้นตรงนี้ประมาณเกือบ หนึ่งพัน จุด ซึ่งผมเองก็ไม่ได้คิดว่ามันจะสามารถทะลุตรงนี้ลงไปได้นะครับ แต่ถามว่าถ้าเทกำไรหนักๆตอนเช้าเนี่ยลงได้ไหม ลงได้ แล้วถ้าถึงโซนนี้คุณจะ buy ไหม ถ้าไม่มีข่าวใหม่ และก็ดัชนีในตลาดหุ้นไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรรุนแรงนะครับ อย่างนี้ครับ เกิดการย่อตัวแล้วนะคุณ แต่ครั้นี้เขาเรียกว่าย่อนิดเดียวครับใน time frame หนึ่งชั่วโมง โซนตรงนี้ยังไงผมรับ buy แน่ๆ หนึ่งเก้าแปดหนึ่งถึงหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งจุดเก้าสาม ระยะพันจุดขา buy Money Management กันให้ดีๆนะครับ ถ้าหลุดจาก หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งจุดเก้าสาม ไป เตรียมพิจารณากระโดดออกได้เลย คือยังไงนะคุณแบบหลุดปุ๊บแล้วเรา cut เลยเหรอ ไม่ใช่ครับ หลุดแท่งแรกถ้าปิดตัวต่ำกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ได้ พี่ๆนักทุนจะต้องเฝ้าระวังและเพราะนั่นคือสัญญาณแจ้งเตือน แล้วก็ไปรอดูอีกหนึ่งแท่งใน time frame หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น และดูซิว่าอีกแท่งหนึ่งเนี่ยเมื่อปิดตัวต่ำกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แล้วมันจะยังต่ำกว่าไหมหรือว่าพอเปลี่ยนแท่งใหม่มามันย้อนกลับขึ้นมา ถ้ามันย้อนกลับได้ก็แปลว่าไม่เป็นไรครับไม้ buy ถือได้ การที่จะแบบว่ายอมแล้วครับขา buy ควรจะยอมเลยคือปิดตัวต่ำกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แท่งหนึ่งอีกแท่งถัดไปก็ย้อนกลับขึ้นมาไม่ได้แล้วก็ยังคงต่ำกว่า หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง แบบนั้นควรพิจารณาในการแบ่งค่าตัดขาดทุนนะครับ ดังนั้นระยะ หนึ่งพัน จุดตรงนี้ Money Management กันให้ดีๆ อย่างของผมเนี่ยผมรู้แล้วพอรู้ระยะทางว่า หนึ่งพัน จุด เราควรจะต้องเทรด buy ตรงนี้นะ ผมจะประเมินก่อนเลยว่าต้องออกหลอดเท่าไหร่ ถ้าสมมติว่ามันพลาดแล้วผมโดนลากไป หนึ่งพัน จุดแล้วมันจะไม่บาดเจ็บมากมาย นี่คือสิ่งที่นักลงทุนควรจะทำครับขา buy จบครับ แล้วถ้าบางคน buy ไปแล้วลุ้นกลับตรงไหนได้ ถ้าไม่ยอดนี้ก็ต้องเป็นยอดนี้ครับนักลงทุนง่ายๆสั้นๆเลย ต่อมามาคุยกันที่ขา sell ขา sell บอกว่าคุณครับยังไงดีครับเนี่ยทองมันไหลลงมาแต่เช้าแล้วแล้วผมยังถือได้ไหม นักลงทุนครับบางคนได้กำไร sell มาแล้วนะ แต่อย่างที่ผมบอกนะ ทองไหลลงมาเป็นการเทขายทำกำไร และตอนนี้ทองเนี่ยมาตกที่บริเวณ จุดบังคับโครงสร้างเทรนขา buy ขนาดย่อมเยาวตรงนี้ด้วย ดังนั้น ถ้านักลงทุนอยากจะรู้ว่าผมจะสามารถ run กำไรไม้ sell ต่อจนถึงประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ต้นๆได้ไหม ไม่ต้องไปถามใคร วัดแค่ตัวเลข หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดเก้าสาม ให้ผมก็พอ ถ้าคุณสามารถปิดตัวต่ำกว่านี้ได้ แสดงว่ามีโอกาสจะไหลลงต่อได้ แล้วแล้วตอนนี้นะคุณ ตอนนี้ไม่ได้ครับ แต่มันทะลุแล้วนะ ทะลุไม่มีผลครับทุกท่าน มันต้องลงมาเต็มแท่งแล้วปิดตัวต่ำกว่านี้เลย ในช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา ดังนั้น ถ้าคุณลงมาทะลุแล้วแย่นิดหน่อยแล้วคุณย้อนกลับ อันนี้ไม่มีผลครับ ถ้าจบแท่งนี้ยังเป็นแบบนี้ไม่ได้ ต้องไปรอแท่งถัดไปเลยครับนักลงทุนขา sell ถึงจะสามารถลุ้นในการลงต่อได้นะพี่นะ แล้วทีนี้ถ้าถามว่าแล้วถ้าเกิดทองมันย้อนขึ้นมานี่ผมควรจะปิดกำไรก่อนตรงไหนดีคุณครับ การที่ทองถ้าสามารถย้อนกลับขึ้นมาโซนน้ำเงินตรงนี้ได้ ถือว่าเริ่มมีความเสี่ยงแล้วกับไม้ sell ครับ เพราะโดยปกติแล้วเวลาทองเทขายทำกำไร ถ้าจะเป็นการสะท้อนให้เห็นว่าผมมีพละกำลังอย่างแข็งแกร่งจริงนะคุณนะ เขาจะต้องลงเต็มแท่งหนึ่งแท่งคือแท่งนี้แท่งแรก แท่งถัดไปต้องลงต่อครับ ไม่งั้นมันย้อนครับทุกท่าน คือโอกาสในการย้อนยังมีเลยครับ มีสูงมาก เพราะฉะนั้นคนที่ sell มานั่นคือจะต้องนั่งเฝ้ากราฟไว้ก่อนนะครับ จนกว่าราคาทองคำจะเกิดแท่งเทียนสีแดง ลงยาวๆสองแท่งติดพี่ๆถึงจะสามารถลุ้นลงมาที่บริเวณกรอบใหญ่ตรงนี้ได้ คุณครับแล้วผมติด sell อยู่กรอบด้านล่างตรงนี้คือมันมีโอกาสจะเคลียร์เลยใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าทองมันไหลลงมา อย่างที่บอกครับ สีแดงแรงๆสองแท่งติดถ้ามีมีโอกาสลุ้นลงที่บริเวณโซนนี้ ก็จะทำให้ขา sell ที่ติด sell ตรงนี้อาจจะสามารถเคลียร์ได้ แต่นะครับ ถ้าเพียงแค่ หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดเก้าสาม ผมทองมันยังลงจะหลุดไม่ได้ แปลว่าโอกาสที่ทองมันจะลงในกรอบใหญ่ตรงนี้เนี่ยมันคือศูนย์เลยนะครับนักทุนในช่วงเช้าๆนี้ ดังนั้นขา sell ต้องภาวนาก่อน พูดเอาไว้สองหน้าแล้ว สรุปอีกครั้งหนึ่งตกลงหน้าไหนเป็นต่อคุณครับ ตอนนี้ผมยังให้น้ำหนักหน้า buy ยังไม่ได้ให้น้ำหนักหน้า sell นะครับ แม้ว่าแท่งเทียนสีแดงจะเริ่มมี volume เข้ามาก็ตามแต่ แต่ยังถือว่าเป็นอะไรที่น้อยเกินไปครับคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้สำหรับพี่ๆขา sell ถ้าเกิดว่าใครเข้าใจตรงกันนะครับนักทุนผมรบกวนขอเลข สอง คนละ หนึ่ง ตัวนะครับทุกท่านนะ ขอบคุณ
ครูเปา Trading Challenge Season หนึ่งนะครับนักทุนแข่งเทรดชิงเงินแสนกับกระผมครูเปานะครับทุกท่านครับใครที่สนใจนะฮะระยะเวลาการเทรดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคมถึง ยี่สิบ ธันวาคมสามารถสมัครได้เรื่อยๆเลยนะครับนักทุนครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะนับคะแนนรวมแบบเป็นกำไรเฉลี่ยต่อเงินทุนในพอร์ตของนักลงทุนนะนั่นหมายความว่าคนที่มีเงินทุนน้อยก็สามารถที่จะเข้าร่วมการแข่งขันได้นะครับผมไม่จำเป็นเลยว่าคนที่มีเงินทุนเยอะจะต้องชนะเสมอไป ถ้านักลงทุนสนใจกดหยุดวิดีโอไว้ก่อน สแกน คิว อาร์ Code เพื่อเข้าลิงก์ในไลน์กลุ่มเลยนะครับนักลงทุนครับเพื่อขอรับในส่วนของตัวรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมนะครับโอกาสเป็นของนักลงทุนนะ เงินรางวัลเนี่ยผมเตรียมไว้ให้กับนักลงทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบอะไรมาก ระยะเวลาการเทรดยาวนานถึง สาม เดือนเลยครับรางวัลที่ หนึ่ง ห้าหมื่น บาทรางวัลที่ สอง สองหมื่น บาทรางวัลที่ สาม หนึ่งหมื่น บาท และรางวัลที่ สี่ ถึงรางวัลที่ แปด คนละ ห้าพัน บาทนะครับพร้อมโอนมากๆเลย มาร่วมสนุกกันนะ ขอบคุณครับ
ครับนักทุนห้องซิกของเราก็มีโปรแรกเข้าแล้วนะครับให้นักทุนได้ทดลองก่อนถ้าเกิดว่าถูกใจก็ค่อยซื้อโปรระยะยาวก็ได้โปรระยะยาวก็จะยิ่งมีราคาถูกลงนะครับกับห้องซิกคูหมีเทรดสดชนข่าวครับ ไลน์ ไอ ดี อยู่ในภาพแล้วนะแคปหน้าจอก่อนได้ เจ เจ Go Signal ห้องซิกคูตอยเทรดแบบ Breakout Trading นะครับถ้าเกิดว่ากราฟตัวไหนวิ่งแรงวิ่งไวเนี่ยได้ออเดอร์แน่นอน เจ เจ Go Signal สาม ครับครูเจี๊ยบเลยครับนักทุนเทรดแบบระยะยาวๆลุ้นทำกำไรขาดทุนครั้งละประมาณหลักพันจุดขึ้นไปนะครับโค้ชอ้นครับนักทุนครับเทรดโดยใช้เทคนิค เอส เอ็ม ซี Fibo บวกกับ Harmonic นะครับตอนนี้กำลังมาแรงมากๆเลยถ้านักทุนสนใจแอดไลน์ ไอ ดี ได้นะครับ เจ เจ
Gold Signal สี่ ครับผมแล้วก็ห้องสุดท้ายคือห้องของกระผมเองนะครับครูเปา Newsroom ครับทุกท่าน ผมมีบริการ Copy Trade นะครับ คือจริงๆแล้วทุกห้องเลยเนี่ยมีบริการ Copy Trade ทั้งหมดครับ ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ ไอ ดี ไปได้เลยนะครับ ส่วนห้องของผมนั้นเราจะมีรหัสพอร์ตให้กับนักลงทุนเอาไว้ดูด้วยนะครับ แล้วผมก็เทรดทุกคู่เลย ทอง สกุลเงินหลักสกุลเงินรอง ดัชนี น้ำมัน ยังไงฝากนักลงทุนไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ